สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ วันนี้ก็เป็นคืนวันพระนะคะ เป็นวันพระคืนวันพระนะคะแอดก็มาขอโชคกับ ตายายเจ้าที่นะคะ วันนี้ก็มาขอโชคกับตายายเจ้าที่นะคะ งวดที่ผ่านมาขอแต่ไม่เข้านะคะ เข้า7ตัวเดียวนะคะ เข้า7ตัวเดียวนะคะ คืนนี้ก็เลยขอใหม่นะคะ คืนนี้ก็เลยขอตอนกลางคืนนะคะ ขอคืนวันพระเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคืนนี้แอดก็มาขอโชคกับตายายเจ้าที่นะคะ มาขอโชคที่ศาลตายายศาลพระภูมิที่บ้านนะคะ แต่ จุดทุกครั้งแอดก็ไม่เคยเห็นนะว่าตัวเลขมันจะมีสองด้านนะคะ ตัวเลขจะมีสองด้านนะคะ ก็ดูว่าเป็นตัวอะไรนะคะ ฝั่งนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะว่า368หรือว่า น่าจะเป็น368นะคะ แต่มันมีอีกด้านหนึ่งนะคะ คือมันขึ้นมาสองด้านอย่างนี้นะคะ คือมันมาสองด้านอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็368นะคะ เหมือนกันหรือว่า เดี๋ยวแอดจะหันให้ดูนะคะ ทางนี้น่าจะเป็น368หรือ เหมือนกันหรือมองไปอีกทีก็เหมือนเลข9นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร คือว่าธูปเสี่ยงทายนี่ ตัวเลขออกมาสองด้านนะคะ คือด้านนี้แล้วก็ ด้านนี้นะคะ ออกมาสองด้านนะคะ ออกมาสองด้านนะคะเนี่ยแอดจะถ่ายไงเห็นสองด้านเลยนะคะ ก็ลองให้ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะว่าหรือไม่เดี๋ยวแอดจะถามว่า ท่านผู้ชมที่เคยจุดธูปเสี่ยงทาย เคยเห็นแบบนี้ไหมคะที่ ออกมีทั้งสองด้านอย่างนี้นะคะ มีทั้งสองด้านอย่างนี้นะคะเนี่ยฝั่งนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะ มีสองด้าน ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งน่าจะ หรือว่าตัวเดียวกันหรือเปล่าแอดก็ไม่แน่ใจนะคะแต่มองไปเหมือน ฝั่งนี้ก็เหมือน968นะคะ แต่ฝั่งนี้เหมือน368นะคะ อันนี้ก็ถ่ายไปด้วย ส่งไปด้วยนะคะ ส่งไปฉาย เดี๋ยวแอดจะดูอีกด้านหนึ่งนะคะว่ามีไหม ด้านนี้ไม่มีนะคะ เดี๋ยวแอดจะหมุนนะคะ มันช่างประหลาดอะไรอย่างนี้นะคะ จุดธูปก็ไม่เคยเห็นอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ มีสองฝั่งนะคะ คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ว่า ชอบหรือไม่ชอบนะคะเพราะว่าแอดก็ไม่เคยจุดได้แบบนี้นะคะ6368หรือฝั่งนี้เหมือน จะเป็นเลข3เหมือนกันละมั้งคะ มองไปก็เหมือนเลข3มองไปก็เหมือนเลข9นะคะ968หรือ368เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นตัวเดียวกันนะคะ368นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะวันสำหรับ เลขธูปในคืนนี้นะคะคืนวันพระนะคะ อันนี้ก็คืนวันพระตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก ประมาณเกือบ4 ทุ่มแล้วนะคะแอดก็เลยออกมาจุดธูปขอโชคกับ ศาลตายายที่บ้านนะคะศาลพระภูมิและศาลตายายที่บ้านนะคะ ขอโชคนะคะ ธูปแอดยังไม่หมดเลยนะคะเนี่ย แอดมาขอนะคะ ก็336688หรือเปล่าคะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะตีเป็นยังไงนะคะเพราะว่ามันมาสองด้านอย่างนี้นะคะ ก็ลองให้ท่านผู้ชมลองตีดูนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ จุดก็ไม่เคยเห็น ที่มันมีเลขทั้งสองด้านอย่างนี้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ตัวเลข ธูปเสี่ยงทาย จุดในคืนวันพระนะคะ เลขธูปออกมาสองด้านเลยนะคะ เลขธูปออกมาสองด้านนะคะ368 368นะคะ หรือฝั่งนี้ก็มองไปเหมือนเลข9นะ แต่ก็ไม่แน่ใจคงจะเป็นเลข3เหมือนกันนะคะ368 368จุดมาไม่เคยเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ไม่เคยเห็นเลขออกสองด้านอย่างนี้นะคะ ไม่เคยเห็นนะคะ เพราะว่าแอดจุดมาแอดก็ไม่เคยเห็นเลขที่จะออกมาสองด้านอย่างนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เนี่ยแอดจะส่องอย่างนี้จะเห็นได้ทั้งสองด้านนะคะ ไม่ได้ตัดต่อภาพแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านนี้นะคะ เนี่ยด้านหนึ่ง เดี๋ยวแอดจะหันมาอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ลองให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ แต่วันนี้แอดจะลงทั้งคลิปธูปแล้วก็คลิปหวยบึ้งนะคะ เพราะว่าแอดก็ไปขอหวยพญาบึ้งไว้นะคะ แอดจะลงในคลิปเดียวกันนะคะ ทั้งคลิป ทั้งขอโชคจากพญาบึ้งแล้วก็ขอโชคกับตายายนะคะ ในคืนวันพระนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับตัวเลขในคืนนี้นะคะ คืนวันพระนะคะ ช่างน่าแปลกจริงๆนะคะเนี่ย จุดธูปเสี่ยงทายมาก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะคะ ไม่เคย เลขไม่เคยออกสองด้านแบบนี้นะคะ ก็ ขอตายายขอศาลอาพระภูมิไว้บอกว่าลูกขอด้วยเถิดงวดนี้ ขอให้เลขเข้า พอจุดธูปออกมาแล้ว ตอนแรกไม่เห็นนะคะ ลูกสาวเห็นนะคะ พอดีลูกสาวออกมาด้วยแม่ ทำไม ฝั่งนี้ก็มีเลขนะแม่ก็ว่า เอ้า มีได้ยังไงมีแม่มีก็ว่าอย่างนี้ เขาเห็นเลข ขึ้นมา มีสองฝั่งเลยแม่ก็ว่าฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีแอดก็งงนะคะว่าเอ้า มาได้ยังไงเนี่ย มาได้ยังไงว่าอย่างนี้นะคะ มาได้ยังไงก็ลองให้ FC ทุกท่านท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านลองพิจารณาดูตัวเลขสาร ตัวเลขจากธูปเสี่ยงทายที่จุดขอกับตายายเจ้าที่นะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดก็มีหน้าที่นำเสนอ แนวทาง ในการเสี่ยงโชคนะคะ ในการเสี่ยงโชคเป็นแนวทางนะคะ ไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอแนวทางลอตเตอรี่นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดได้ดูแล้วก็ชอบก็จัดนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องจัดนะคะ ถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้กับ FC ทุกท่านนะคะ จงโชคดีกันทุกคนนะคะ ถูกหวยรวยๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูเลขพญาบึ้งกันต่อนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออกมาแค่2ใบนะคะ มาแค่2ใบเลยใบนี้ใบแรกนะคะ ก็คือเลข8นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่2นะคะ อยู่นู่นนะคะ เอามาไว้ใกล้ๆเนาะ ใบที่2ก็คือเลข2นะคะ ได้มา2ใบนะคะ ใบนี้ออกก่อนนะคะ เป็นเลข8นะคะ ใบนี้ออกทีหลังเป็นเลข2นะคะ แอดมาดูแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็ยังเห็นแค่ตอนแรกเห็นเลข8มาก่อนนะคะ แล้วมาดูออกมาดูอีกก็เห็นเลข2นะคะ อันนี้แอดออกมารอบที่3แล้วก็ยังเห็นแค่2ใบนะคะ เห็นแค่2ใบนะคะท่านผู้ชม สงสัย ตายายพญาบึ้งให้แค่2ใบนะคะ นี่เลข8นะคะ อันนี้เลข2นะคะ มันจะเป็น จะเอามาเรียงใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะ เป็น82นะคะ8228นะคะ ลองพิจารณาดูตัวเลขของพญาบึ้งในวันนี้นะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แต่งวดที่แล้วก็มาขอก็ไม่เข้านะคะ เพราะว่าขอได้314นะคะ วันนี้แอดเลยมาขอใหม่อีกทีนะคะ ก็มาขอใหม่อีกทีก็ได้8228นะคะ หรือ3223นะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ วันนี้ก็จะลงรวมกับ เลขธูปเสียงทายของศาลตายายนะคะ ลงเป็นคลิปเดียวกันนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องมิว channel ทุกๆคนนะคะ มีโชค ถูกหวยรวยๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ